คำว่าพุทโธคำเดียวเท่านี้กระเทือนถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ทรงอุบัติขึ้นมาในแดนโลกธาตุนี้ เราระลึกถึงพุทโธคำเดียวเท่านั้น เรียกว่าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่มีอานิสงส์มากภายในหัวใจของบุคคลที่มีพุทโธติดใจ ธัมโมก็ตามสังโฆก็ตามมีคุณค่ามหาศาลเช่นเดียวกันหมด แล้วแต่เราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมพระสงฆ์พระองค์ใดก็ตาม มีอานิสงส์มากเช่นเดียวกันเป็นมหามงคลแก่จิตใจของเรามากในขณะที่เรามีธรรมในใจเช่นพุทโธเป็นต้น เราจะไปทำการทำงาน อันใดก็ตามเช่นเรา ทำงานเขียนหนังสือขูดไม้ฟันไม้ <coughs> อยู่ก็ตามเราคิดอย่างอื่นเราก็คิดได้ทำไมเรา